ทักษะอะไรที่จำเป็นในโลกปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ เราเต็มไปด้วยการเรียนที่มันหลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราก็ต้องเรียนอยู่นั่นก็คือการเรียนในโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นทางวิชาการซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีทักษะหนึ่งที่จำเป็นมากๆในปัจจุบัน แล้วก็ได้ยินมาบ่อยมากในช่วงนี้นะคะ ก็คือคำว่าทักษะชีวิตค่ะ วันนี้นะคะ ครูแต้วค่ะ ครูแต้วจากปันแสงนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทักษะชีวิตมีความจำเป็นอะไรยังไง แล้วมันคืออะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะบอกก่อนนะคะว่าทักษะชีวิตเนี่ยจำเป็นนอกเหนือจากทักษะในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าการเรียนในห้องเรียนนะคะ อย่างที่เราทราบกันจะเน้นในเรื่องของวิชาการ แล้วเรียนหลายวิชามากๆนะคะ แล้วตัวชี้วัดก็คือคะแนนการสอบนะคะ หรือการจัดเกรดผู้เรียนที่อยู่ในระดับตั้งแต่ประถมมัธยม อุดมศึกษา ปริญญาโทปริญญาเอกอะค่ะ ก็มีความเครียดในเรื่องนี้เช่นกันนะคะ เอาจริงๆแล้วค่ะ หลังจากที่เราสอบไปแล้วนะคะ มันอาจจะไม่สามารถชี้วัดก็ได้ค่ะว่าเราเก่งจริงๆหรือเปล่า รู้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นการชี้วัดแค่คะแนน หมายความว่าถ้าคุณอ่านข้อสอบมาดี เตรียมตัวมาดี คุณก็สามารถทำข้อสอบแล้วก็ทำคะแนนได้ดีนะคะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนหลากหลายรุ่นนะคะ ทำงานแก้ปัญหาหรือว่าเผชิญสถานการณ์ต่างๆค่ะ มันยังจำเป็น ที่จะต้องใช้ทักษะอื่นมากกว่าการเรียนในห้องเรียนนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ เราก็จะมาชี้แจงค่ะว่าทักษะชีวิตมันคืออะไรนะคะ ทักษะชีวิตนะคะที่เขียนโดยองค์การอนามัยโลกนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่าค่ะ สิบ ทักษะที่จำเป็นมากๆนะคะ ที่ล้อมรวมเป็นทักษะชีวิตนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทักษะการตัดสินใจนะคะ decision making ค่ะสำคัญมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถตัดสินใจได้ เราก็จะไปตามน้ำไม่กล้าตัดสินใจ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน มันก็จะลำบากในชีวิตนะคะ สอง ค่ะ ทักษะการแก้ปัญหาตัวนี้สำคัญมากๆนะ ประสบพบเจอมาเองค่ะ ตอนนั้นเรียนปอโท แต่ว่ามันมีปัญหาเล็กนิดเดียวเองอะค่ะ ณ ตอนนั้นเนี่ยครูแต้วยังคิดไม่ออกค่ะว่าจะแก้ปัญหายังไง ดังนั้นเราก็เลยมากลับมาคิดว่าตอนนั้นนะคะ เราเรียนปอโทอยู่ แล้วเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมเราแก้ปัญหาไม่ได้ ทั้งๆที่มันเป็น common sense มากๆเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าอะแสดงว่าการเรียนของเราอะค่ะ มันล้ำเส้นไปถึงเรื่องของจินตนาการเรื่องของ abstract นามธรรมที่มันไม่สามารถ down to earth หรือว่า ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าง่ายๆได้ หรือว่า skill ที่พื้นฐานมากๆได้นะคะ ก็เลยคิดว่าอ่ะทักษะที่มันจำเป็นที่ต้องอยู่กับเราอะค่ะ มันก็ต้องมีอันที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ค่ะ creative thinking นะคะ ทักษะนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีมันจะทำให้เราไม่ต่างจากคนอื่น เพราะว่าตอนนี้ค่ะโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น เรียนรู้ใน ในหลากหลายทิศทาง ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนเสมอไป แค่คุณเปิดอินเทอร์เน็ตคุณก็เจอความรู้แล้วนะคะ ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์สำคัญมาก ถ้าคุณแตกต่าง คุณสมบัตินี้นะคะ เป็นที่ต้องการมากๆสำหรับนายจ้างที่ต้องการพัฒนาดำเนินธุรกิจให้ดีขึ้นนะคะ ทักษะนี้จำเป็นค่ะ อย่างที่สี่ ทักษะการคิด วิจารณญาณ critical thinking ค่ะ เรื่องของตรรกะนะคะ การคิดเป็นเหตุเป็นผล ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราต้องเอะค่ะ ตัวนี้ต้องเอะให้มากขึ้นนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นแบบนี้ ทำไมอันนี้ไม่เป็นแบบนั้น มันจะต้องเกิดจากคำถามที่อยู่ในหัวเรา เพื่อที่เราจะต้องไปตามหาคำตอบ ถ้าเรายิ่งเอ๊ะบ่อยแค่ไหนนะคะ เราก็จะยิ่งเติมเต็มความรู้ของเราค่ะ การเรียนรู้ของเราก็จะไม่สิ้นสุด และเราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งคุณสมบัตินี้นายจ้างก็ต้องการเช่นกันนะคะ อย่างที่ ห้า ค่ะ ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ effective communication ค่ะ การสื่อสารสำคัญมาก ถ้าสมมุติว่าเรามีความรู้แต่เราสื่อสารไม่เป็น มันก็จบเหมือนกันนะคะ บางคนโดยเฉพาะนะตอนนี้ที่ครูแต้วสำรวจพบเจอหรือประสบด้วยตัวเองนะ คือเด็กไทยจะเขียนไม่ค่อยถูกต้องนะคะ พูดก็ไม่ถูกต้อง ภาษาไทยก็คลอนแคลนนะคะ ภาษาอังกฤษยิ่งร้ายใหญ่เลยค่ะ ดังนั้นบางคนก็ผสมกัน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยผสมกันจนสุดท้ายแล้วถ้าคุณแยกภาษาพูดคุณก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่ดี ฝึกด้วยกันฝึกพูดค่ะ อ่าน อ่านให้รู้เรื่องแล้วก็ถ่ายทอดคำที่อ่านให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดให้อย่างเต็มรูปแบบเต็มประโยคเต็มคำนะ เพราะภาษาไทยของเราสวยงามอยู่แล้วค่ะ อย่างที่หกนะคะ ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล interpersonal relationship ค่ะ พบเจอในงานที่ทำนะคะ ถ้าสมมติว่างานนั้นต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ ต้องทำงานร่วมกัน อันนี้สำคัญมากๆที่เราจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วเราจะต้องมีทักษะในการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้นะ มีเอ่อต้องแคร์คนอื่น ต้องทำพยายามทำความเข้าใจกับคนอื่น ฟังคนอื่นให้มากขึ้นนะคะ ต่อมาทักษะการตระหนักรู้ในตน self awareness ค่ะ รู้ว่าตัวเองเป็นใคร รู้ว่าตัวเองทำอะไร อยู่ชอบทำอะไร ไม่ชอบทำอะไร เพื่อที่เรานะคะจะได้รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้สถานะเราเป็นแบบนี้ เราต้องการสิ่งนั้น เราจะต้องทำอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการในแบบที่ถูกต้องนะ อย่างเช่นว่า สมมติว่าเราเปิด TikTok มา อุ้ย เห็นเพื่อนซื้อกระเป๋าแบรนด์ แบรนด์เนม อยากได้บ้าง ถ้าสมมติว่าเราคิดให้แบบไม่ต้องใช้แรงมาก อ่ะ ฉันจะไปขโมยเงินคนอื่นมาเพื่อไปซื้อสิ่งนั้น หรือถ้าคิดอีกแบบนึง อ่ะ ฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้สิ่งนั้น แล้วมันจำเป็นกับฉันแค่ไหน สมมติว่าถ้ามันไม่จำเป็น ยังไม่ซื้อไหม รอให้ได้งานก่อนไหม รอทำงานให้ได้สักพักก่อนไหมถึงจะซื้อ อันนี้ก็เป็นอีก อีก อีกความคิดนึงนะคะ หรือถ้ารอไม่ได้ ฉันอยากซื้อ แต่ฉันต้องซื้อได้ด้วยตัวเอง ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องทำงาน ฉัน งานที่ทำเป็นงานอะไร งานที่ฉันถนัดและฉันทำได้ ฉันอาจจะรับจ็อบเก็บเงินไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ ทักษะการเข้าใจคนอื่นนะคะ empathy ตัวนี้สำคัญมากทั้งนายจ้างลูกจ้างและคนในทีมทั้งหมดค่ะ หรือว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ ถ้าเราไม่มีจุดนี้เนี่ย คนเราอาจจะตบตีฆ่าฟันกันเพียงแค่พูดผิดหู มองหน้ากันแล้วไม่ชอบกันก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นตัวนี้นะคะก็คือการรักเพื่อน รักคนรอบข้าง เมตตาต่อกัน แล้วหวังดีต่อกันนะคะ ถ้าเรารักกัน เราทำงานร่วมกันแล้วมีความสุข เป้าหมายในองค์กร เป้าหมายในชีวิตเรา มันก็จะค่อยๆเติบโตแล้วไปตามแผนที่เราต้องการนะคะ ต่อมาค่ะ ทักษะการจัดการกับอารมณ์ coping with emotion นะคะ คือหลังๆนี้นะคะ เราจะได้ยินคำว่าโรคซึมเศร้า บ่อยมากและเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ครูแต้วมีเพื่อนที่เป็นอาจารย์ในมหาลัยนะ เขาก็บอกค่ะว่าณยุคหลังๆโดยเฉพาะปีนี้นะคะ มีนักศึกษาที่เป็นโรคซึมเศร้าเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนเขาเองนะคะต้อง ขอคุยส่วนตัวเพื่อที่จะบำบัดเบื้องต้นนะ ขอคุยเพื่อสร้างความเข้าใจ ถ้าไม่งั้นนะคะ เด็กๆไม่สามารถเข้ากับเพื่อนได้ เรียนไม่รู้เรื่อง แล้วผ่านไปถึงเรื่องไม่อยากเข้าโรงเรียน ไม่อยากมามหาวิทยาลัย ไม่อยากเรียน อยากจะ drop out ออกไป อันนี้ค่ะ เป็นปัญหามากๆนะคะ แม้กระทั่งตอนโตก็ตามนะ ถ้าเราไม่รู้ตัวนะคะ เราซึมเศร้า เราไม่รู้ตัวไม่รักษา ก็อาจจะลามไปถึงเรื่องของการงาน สาเหตุของโรคซึมเศร้านะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบอย่างเช่น เรื่องของการใช้สื่อมีเดียต่างๆ ที่เราซึมซับข่าวต่างๆ ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างต่างๆนานาเข้ามา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวที่ไม่ดีนะคะ เข้ามาเยอะๆค่ะ เรามาเก็บไว้ หรือเป็นเรื่องของอ่าครอบครัวที่เบื้องหลังอาจจะเราอาจจะซึมซับปัญหาในครอบครัวที่เราไม่รู้ตัวนะคะ หรือปัญหาของคนอื่นรอบข้างเราที่เป็นปัญหาแล้วเราซึมซับไว้ ถ้าเรารู้สึกรู้จักปล่อยวางนะ แล้วก็ ไม่เก็บมาคิดค่ะ แล้วโฟกัสเฉพาะงานที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราต้องการนะคะ ลดการรับปัญหาเหล่านั้นหรือเลิกหรือตัดออกไปก็ได้จะยิ่งดีมากๆค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ ไม่แบกรับปัญหาของคนอื่นนะ และตัวเราด้วยเช่นกันทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ ต่อมาค่ะ ทักษะสุดท้ายที่สำคัญเช่นกันก็คือทักษะการจัดการกับความเครียดอ่ะซึ่งสืบเนื่องกับข้อเมื่อกี้นะคะ กับความเครียดนะคะ coping with stress นะคะ คนเราสมัยนี้เครียดเยอะนะคะ เครียดบ่อย เครียดนิดๆหน่อยๆก็เครียด เยอะๆก็เครียด ทำงานหนักก็เครียด ทำงานเยอะก็เครียด เครียดหมดเลย ไม่อยากไปทำงานก็เครียด <laughs> หรือไม่อยากไปเรียนก็เครียดค่ะ แต่ว่าเราต้องมีหน้าที่อะค่ะ เราต้องทำ มันเป็นหน้าที่ เราต้องสร้างความความชอบ เราชอบอะไร เราอยากทำอะไร เรารู้สึกว่าทำสิ่งนี้ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามีคุณค่าจังนะคะ เราก็มุ่งไปทำสิ่งนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำสิ่งที่เราชอบอะค่ะ มันจะไม่ต้องขับเคลื่อนด้วยการบังคับนะคะ ถ้าเพราะว่าถ้าขับเคลื่อนด้วยการบังคับค่ะ เราจะเครียดโดยไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือ สิบ ทักษะ ที่ ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดไว้เรื่องของทักษะชีวิต และเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าส่วนใหญ่แล้วทักษะที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เป็นทักษะภายในตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ สัมพันธ์ในเรื่องของความคิดกับจิตใจของเราค่ะ ถ้าสองส่วนนี้สัมพันธ์กันนะคะ ก็จะทำให้เราดำรงชีวิตมีความสุขมากขึ้น แม้ว่ามันจะมีปัญหารอบด้านนะคะ ทั้งเรื่องของการเมืองฟ้าฝน สภาพอากาศน้ำท่วมน้ำแล้ง หรือเพื่อนคนนั้นเป็นอย่างนี้ ครูคนนั้นเป็นแบบนั้น เพื่อนร่วมงานเป็นคนนั้นเป็นแบบนั้น คือมันจะเครียดทุกด้าน ถ้าเราเก็บมาทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีทักษะนี้ เราสามารถควบคุมตัวเองได้ แก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ มีความคิดที่เราเอ่อให้คุณค่ากับตัวเองได้นะคะ เราก็จะอยู่ในสังคมนี้อย่างสงบสุข แล้วก็มีความสุข ทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทักษะชีวิตค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ